โยสวัสดีชาว YouTube กับพบกับ 2noobs อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงการ buff และ nerf ของ Lucio ว่าเป็นอย่างไรไปชมกันครับครับ เริ่มมาที่ข้อแรกก่อนเลยนะครับ ก็มีการ buff ปืนให้ลูกกระสุนวิ่งเร็วขึ้นลูกกระสุนที่เป็นลูกวงกลมนี่แหละวิ่งเร็วไปสู่เป้าหมายได้เร็วขึ้น แปลว่าเราสามารถยิงได้แม่นขึ้นนะครับก็คือเป็นข้อดีมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบเล่น Lucio นะฮะครับแล้วการ buff ครั้งที่ 2 ก็คือ buff คลิกขวานั่นเองนะฮะแต่ก่อนมันเราจะดันคนเนี่ยดันตกเหวดันตกอะไรเนี่ยจะเป็นอยู่ทางด้านแนวนอนเท่านั้นทีนี้เราสามารถดันคนลอยขึ้นไปบนอากาศได้ครับก็คือเป็นลักษณะแนวตั้งเป็นแกน Y นั่นเองนะครับลูซิโอก็สามารถผลักคนขึ้นไปบนอากาศได้แล้วนะฮะก็เป็นการ buff อย่างหนึ่งเหมือนกันนะฮะครับมาสู่ที่การ nerf นะฮะก็ใครที่เล่นลูซิโอก็จะรู้ว่ากด shift นะฮะก็จะเปลี่ยนเพลงระหว่าง speed boost กับ heal นะครับก็ถูกลดระยะนะครับจาก 30 เหลือ 10 เมตรเท่านั้นเองนะครับก็จะมีวงกลมขึ้นมาจะเห็นในจอครับในรูปนี้ก็จะเห็นว่ามีวงกลมให้เรารู้ว่านี่คือ area ที่เราสามารถได้ buff จากลูซิโอนะครับก็คือตัวลูซิโอเองก็จะเห็นและเพื่อนก็จะเห็นด้วยนะฮะพอเรา nerf ระยะของเพลงแล้วเนี่ยก็เป็นการ buff ก็คือเวลา heal เนี่ยมันก็จะ heal เพิ่มขึ้นถึง 50% เลยทีเดียวนะครับรวมถึงเวลาเรา amp up เราก็จะได้ประโยชน์จากการ heal ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็เป็นการ buff ที่ดีเลยทีเดียวทำให้ลูซิโอ heal ได้แรงขึ้นนะฮะพอมีการปรับระยะของท่าปกติแล้วเนี่ยก็รวมถึง ulti ด้วยนะครับ ulti ก็ถูกปรับนะฮะจาก 30 เหลือ 20 เท่านั้นเองเวลาเราเปิด Sound Barrier เนี่ยก็ต้องคำนึงถึงนะครับว่าระยะมันลดลงไป 10 เมตรนะครับสุดท้ายก็เป็นการ buff การวิ่งบนกำแพงนะครับคือวิ่งบนกำแพงได้เร็วขึ้นถึง 30% เลยทีเดียวแล้วการออกจากกำแพงเนี่ยก็เหมือนระเบิด speed เลยนะครับเด้งออกจากกำแพงได้เร็วขึ้นนะฮะทำให้ลูซิโอเคลื่อนไหวหรือหลบศัตรูได้ดีขึ้นนะฮะผู้พัฒนาก็ให้เหตุผลว่าทำไมต้องมีการ buff และ nerf ครั้งนี้นะครับก็อันแรกก็คือบอกว่าลูซิโอเนี่ยโหทุกคนเลือกทุกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากลดจำนวนการเลือกลงนะฮะว่าจากแต่ก่อนนี้ทุกคนเลือก 100% อาจจะลดลงไปบ้างครับว่าให้มีตัวอื่นเข้ามาแทนนะฮะ การปรับครั้งนี้ก็คือลดระยะทำให้ทีมที่ยืนแบบกระจายครับคือทีมที่มีเกนจิฟาร่าหรือ Widowmaker เองเนี่ยไม่ได้รับประโยชน์ตรงนี้นะฮะแล้วลูซิโอจะเหมาะกับทีมที่ยืนด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะฮะหรือยืนด้วยกันอยู่หลังไลฮาร์ดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ลูซิโอจะเหมาะกับสถานการณ์นี้มากกว่านะครับอีกเหตุผลหนึ่งของการปรับนะครับก็คืออยากปรับให้ลูซิโอน่าเล่นมากขึ้นนะครับก็คือปรับให้ยิงแม่นขึ้นโดยการเพิ่ม speed ของลูกกระสุนนะฮะหรือว่าการไต่กำแพงต่างๆให้เร็วขึ้นดูหวือหวาน่าเล่นมากขึ้นนะครับความคิดเห็นผมสำหรับการปรับครั้งนี้นะครับหนึ่งก็คือลูซิโอน่าเล่นมากขึ้นจริงๆนะฮะแต่ผมเป็น main ลูซิโอเล่นก็เบื่ออะไรเงี้ยแต่พอลูซิโอตัวใหม่มาโหน่าเล่นมากไต่กำแพงวิ่งได้เร็วยิงได้แม่นขึ้นโหรู้สึกว่าเราสามารถทำประโยชน์ให้ทีมได้ดีขึ้นนะฮะก็ทำให้คนอยากเล่นมากขึ้นครับแต่ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับทีมงานนะที่บอกว่าปรับแบบนี้แล้วคนจะเลือกลูซิโอน้อยลงข้อสำคัญของลูซิโอคือ speed boost ซึ่งตัวอื่นไม่มีเลยแล้ว speed boost สำคัญมากในการวิ่งออกจาก choke นะครับอย่างสมมุติว่าประตูแรกของฮานามุระเนี่ย speed boost เข้าไปเนี่ยเมวอลกันเราไม่ได้เนี่ยทำให้เราเข้าไปสู้ศัตรูได้แบบ 6-6 นะฮะไม่ใช่อยู่ดีมีบางส่วนเพื่อนติดอยู่หลัง wall ของเมย์อย่างเงี้ยซึ่งทำให้เราเสียเปรียบเงี้ย speed boost มันสำคัญมากในจุดๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าลูซิโอยังมีความจำเป็นต่อทีมนะครับสมมติในทีมเรามีตัวที่เดินช้าอย่างเงี้ยลูซิโอเข้ามา speed ให้เดินเร็วขึ้นนะฮะเข้าไปต่อสู้ได้เร็วขึ้นหนีได้ง่ายขึ้นนะครับยกเว้นทีมแบบหนึ่งที่เรียกว่าทีมแบบ Drive Com นะฮะที่มี วินสตันเกนจิเทเซอร์ตัววิ่งเร็วๆทั้งหลายเนี่ย ผมมองว่า Lucio จะถูกเปลี่ยนออกอาจจะเป็นเซนยาต้าเข้ามาแทนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจ ถ้าชอบคลิปแบบนี้การวิเคราะห์ PTR ต่างๆนะครับ ก็กดไลค์ได้นะครับ เราจะวิเคราะห์ข้อมูลการกดไลค์ของคุณนะครับ เพื่อมาดูว่าคลิปไหนควรทำคลิปไหนไม่ควรทำนะครับ ก็กด subscribe ตรงกลางนะฮะ แล้วก็ด้านซ้ายแล้วก็มีวิดีโอแนะนำเทคนิคอื่นๆของ Overwatch นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ